ตอนเดียวบรรทุก 5 ตัน คันนี้แปลงหน้า มิวเอ็ก นะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลเกตนะคะ อีซูซุคิงยนต์สาขาปากช่องค่ะ วันนี้นะคะเกตมีส่งมอบรถ 1 คันเป็นส่งด่วนด้วยเพราะว่าลูกค้าได้ฤกษ์แค่วันเดียวก็คือวันนี้นะคะแล้วรถเพิ่งเสร็จออกมาจากอู่เลยสดๆร้อนๆเดี๋ยวพาชมสเปคคันนี้นะคะ แบบจัดเต็มมากเพราะว่าคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัวตอนเดียวนะคะ เห็นหน้า มิวเอ็ก แต่ว่าจริงๆเป็นตอนเดียวนะคะ ตอนเดียวโมเดล 2025 เป็นสีเทา เอลบรุส ที่เป็นสีใหม่นะคะ ราคารถอยู่ที่ 655,000 บาท เดี๋ยวเกดพาไปดูสเปคคันนี้นะคะ ว่าลูกค้าน่ะติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมมาบ้าง อย่างด้านหน้านี้เลยก็คือลูกค้าให้แปลงหน้าเป็นใส่แปลงหน้า มิวเอ็ก นะคะ ก็คือยกกันชนด้านหน้าออกเลย มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าตัวของ มิวเอ็ก โปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกก็เป็นของ มิวเอ็ก ด้วยเหมือนกัน LED มาให้เรียบร้อย แล้วก็คันนี้ลูกค้าใส่ฝากระโปรงคาร์บอนด้วยนะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนออกเลยเป็นของมอนซ่านะคะ อันนี้ลูกค้าก็จัดสเปคก็คืออยากได้แบบนี้ขอแบบนี้เลยก็คือบรรทุกด้วยแล้วก็สวยงามด้วยนะคะ ไปดูล้อแม็กนะคะ คันนี้ก็ลูกค้าเปลี่ยนใส่แม็กขอบ 18 นะคะ เป็นแม็กเวลนะคะ ขอบ 18 เลย แล้วก็ใส่ครอบดิสสีน้ำเงิน ใส่ฝาดุมสีน้ำเงิน แล้วก็ด้านหน้านี้มีการโหลดจัดทรงลงอยู่ที่ 2 นิ้วนะคะ คันนี้ขนาดยางก็อยู่ที่ 235 50 นี่ แล้วก็ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็คอกคันนี้นะคะ ความสูงอยู่ที่ 1.50 เมตรเป็นคอกผสมเลสจากช่างบึ้งราชบุรีเลยนะคะ ลูกค้าก็ request มาขอความสูง 1.50 เมตรเพราะว่าลูกค้าท่านนี้ก็คือใช้บรรทุกมันเทศนะคะ แล้วก็เสริมความแข็งแรงโดยการใส่กระบองข้างมาด้วยนะคะ นี่รถเพิ่งเสร็จออกจากเตาร้อนๆเลยออกจากอู่เมื่อเช้าเมื่อตะกี้นี่เองนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี้ย ลูกค้าใส่เป็น แม็กบรรทุกนะคะ เป็นของ Lenso Giant XL7 เป็นสีเงินนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเพลาลอย เป็นเพลาลอยยี่ห้อของโปแต่ว่าขอใส่หัวปิดเพลาเป็นรูปดาวด้วย มันก็จะหล่อขึ้นมานิดนึงนะคะ ใส่กับยาง XCD2 รองรับการบรรทุกนะคะ นี่คันนี้ก็หล่อๆเลยเตรียมพร้อมส่งมอบนะคะ คันนี้เก็บไปเสริงสางนะคะ ขออนุญาตรถพี่จินกับรถพี่นายนะคะ มารีวิววันนี้ แล้วก็คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนไฟท้ายด้วยนะคะ เป็นไฟท้าย LED 3 ขีดที่อยู่ในรุ่นตัวท็อปก็คือเอามาใส่ในตัวตอนเดียวด้วย ก็คือหล่อทีเดียวก็คือต้องหล่อให้สุดไปเลย แล้วก็เปลี่ยนกันชนท้ายด้วยนะคะ แล้วก็พาดูช่วงล่างค่ะ ช่วงล่างเนี้ยลูกค้าใส่ แหนบบรรทุกนะคะ 20 มิลฝั่งละ 5 แผ่น ขอทำสีแหนบเป็นสีน้ำเงิน สีแหนบนี้เลือกได้นะคะ ว่าจะทำสีอะไร ใส่ชุดโช้คแล้วก็ชุดโช้คไขว้ด้วย อันนี้เพลาก็เปลี่ยนให้แล้วนะคะ เป็นเพลาลอยของโปก็จะมีสัญลักษณ์โปบรรทุกหนักมา นี่ แล้วก็ด้านหลังเนี้ยโหลดจัดทรงลงอยู่ที่ 2 นิ้วนะคะ ก็จะเน้นการบรรทุก แล้วก็ด้านล่างเนี้ยเห็นว่าทางอู่ดัดแหนบให้โค้งด้วย เวลาขับขี่ก็จะได้ไม่แข็งจนเกินไปนะคะ แล้วก็ คันนี้ เกดต้องไปส่งที่อำเภอเสิงสางนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากได้รถคอกสเปคแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากได้รถสเปคแคปที่บรรทุกคอก หรืออยากได้รถอีซูซุรุ่นอื่นๆนะคะ สามารถทักมาหาเกดได้เลยนะคะ ฝากเพจเกดด้วยนะคะอีซูซุปากช่องเซลเกตโทร 094-6939878 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าเข้ามาสอบถามข้อมูลกับเกดทางไลน์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเตรียมตัวส่งมอบรถคันนี้นะคะ <laughs> นี่ สวยค่ะ
ลูกค้าเหมารถ ไม่เป็น